มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เขียนเลขให้สามตัวเน้นๆนะคะ แม่ตะเคียนเขียนเลขใส่กระดาษค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ ที่ศาลปู่ขุนเดช ขุนจันทร์ บ้านโคกสว่าง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลย่านรี อำเภอกบินทร์บุรีนะคะ ที่เป็นที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของนักแสวงโชค ชาวบ้านโนนเจริญหมู่ที่ แปด ตำบลย่านรีนะคะ ได้นำต้นตะเคียนพร้อมตอจำนวน สาม ชิ้นขึ้นใส่รถลากแล้วก็แห่ออกจากบ้านของนางรุ่งทิพย์ บัวจำปา อายุ สี่สิบแปด ปี เอามาไว้ที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์ตามคำร้องขอของแม่ตะเคียนค่ะ โดยมีอาจารย์เริงยมโรค หมอไสยศาสตร์ที่โด่งดังมาทำพิธีนะคะ นอกจากนี้ยังมีชายที่มีอาการผิดปกติ เหมือนกับคนที่ถูกผีสิงร่างนะคะ นั่งอยู่ด้วยก็คือนายชาติชายบัวจำปา อายุ ห้าสิบสอง ปี อาจารย์เริงเองได้ทำน้ำมนต์พร้อมกับหยดน้ำตาเทียนเขียนเป็นตัวเลขนะคะ ได้เลขศูนย์ เลขห้า แปด เจ็ด แล้วก็สี่ และให้ชาวบ้านนะคะที่มาร่วมพิธีจับคู่กันเองเพื่อนำไปเสี่ยงโชคค่ะ และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะ คอหวยได้ใช้แป้งหอมโรยที่ต้นตะเคียนพร้อมกับลูบไปมาเพื่อขอเลข บางรายนะคะเห็นเป็นเลข หนึ่งห้า บางรายเห็นเป็น ห้าแปด แล้วก็ ห้าสี่ ส่วน สาม ตัวก็คือ ห้าเจ็ดสอง แล้วแต่ตาใครตามันค่ะ ดวงใครดวงมัน ส่วนแม่ตะเคียนทั้ง สาม ที่เชิญมาอยู่ที่ศาลแห่งนี้ก็คือ แม่กำไลแก้ว อายุ สามร้อยห้า ปี และแม่กำไลทอง อายุ สองร้อยหก ปี และแม่กำไลเงิน อายุ หนึ่งร้อยสอง ปีค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ